สวัสดีครับช่องวิถีหากินถิ่นอ่าวไทยวันนี้นะครับพามา ป่าชายเลนนะครับ ป่าโกงกางนะครับ วันนี้จะพามาชมปลา ไม่มาชมปลาเขาเรียกว่ามาแบ่งแยกสายพันธุ์ปลา ตีนดีกว่าครับบางคนไม่รู้จักนะครับปลาตีน ปลาอะไรยังไงจริงๆแล้วมันมีหลายสายพันธุ์มากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวซูมดูในตัวอย่างตัวแรกนะครับ โอ้ลงน้ำไปแล้วครับไม่ทันครับ ไอหาไม่ทัน อ่าเดี๋ยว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 แพนหาใหม่ครับนั่นครับนั่นครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ ปลาเรียกตระกูลปลาตีนนะครับ แต่ตัวนี้คือปลาอีจังครับ ปลาอีจังที่ตัวโตกว่านะครับเนื้อเยอะกว่านะครับ และมีกลิ่นคาวดีกว่าครับคนสมัยก่อนชอบนิยมเอาไปทำเป็นเหยื่อล่อปลากระเบนเออ ไม่ใช่ปลากระเบนเป็นเหยื่อล่อปลาปูทะเลนะครับ ล่อปูทะเลครับเพราะว่า มันมีกลิ่นคาวที่รุนแรงพอๆกับปลากระเบนครับผมพูดผิดไปครับ มีหลายตัวนะครับในนี้มีหลายตัวปลาอีจัง เดี๋ยวจะซูมให้ใหม่นะครับ แต่มันมีไปจำพวกหนึ่งครับ เดี๋ยว กำลังมองหาอยู่นะครับ อ่าเจอแล้วครับ ก็คือ ปลาตีนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครับในกล้องมองไม่เห็นครับอ๋อนู่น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 ครับ นี่ครับ ในกล้องนี่ครับต้องซูมเขาเยอะๆเลยครับ นี่ครับอย่างนี้ครับเรียกปลาตีนครับ สายพันธุ์ปลาตีน เห็นรูมันเยอะแยะมากมายครับ อ้าว ไปไหนครับ พอกล้องเลื่อนผ่านก็หายไปแล้วนะครับ นั่นครับปลาอีจังได้ขึ้นมาจากน้ำอีกแล้วนะครับ ปลาอีจังปลาจังครับแล้วเรียกปลาอีจังนั่นเองครับ เห็นไหมครับกำลังโผล่หัวขึ้นมาจากน้ำเลยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ระบบนิเวศที่นี่ยังดีอยู่ครับ ตอนนี้ผมอยู่สุดปลายแหลมนะครับของ ตำบล นาเกลือแล้วนะครับ สุดปลายแหลมที่อ่าวไทยจริงๆแล้วนะครับ แต่ผมพาดูป่าชายเลนก่อนครับ นี่ครับไปจังอีกแล้วครับ นี่ครับไปจังครับ มีสามอย่างครับมีปลาอีจังปลาจำพวดและปลาตีนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นปลาจำพวดนะครับเห็นแต่ปลาอีจังกับปลาตีนนะครับ ซึ่งมีปลาจำพวดนี้ค่อนข้างเร็วครับ มันคือมีฉายาปลาจำพวดครับจับปุ๊บพวดเลยครับพุ่งหายเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมกันต่อนะครับ อันนี้คือสุดแหลมทางเดินครับที่จะไปวัด ขุนสมุทรจีนนะครับว้าวนี่พามาสุดขอบอ่าวไทยเลยนะครับทางฝั่งตะวันออกนะครับ นี่ครับ จะเห็นเยอะแยะมากมายครับปลาครับ นะครับเห็นไหมครับเยอะเลยครับ นะครับเยอะเลย นั่นครับนะครับนะครับ นั่นเลยครับ ปลาจำพวดครับนะครับโอ้หามาครับเจอแล้ว มีใครมีกระโดดเอ๊ะมีกระโดงครับมีกระโดงหลังครับลงลงน้ำแล้ว ครับพอเรามองมาสุดทางครับ ตรงนู้นก็จะเป็นทะเลนะครับอ่าวไทยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูนะครับ นี่ครับดีๆไปจังกันมาไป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  ไปจังกับปลา จำพวดนะครับ นี่ครับจำพวดครับ นี่จังครับ ดูจำพวดครับนี่นี่จำพวดครับ แม่ซุ้มในแค่นี้ครับ ดูอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับปลาจำพวดครับเนี่ยครับปลาจำพวดจะมีกระโดงหลังครับ มีที่กระโดงหลังใช่ไหมครับ อ่าเนี่ยครับปลาจำพวดครับ ถ้าปลาตีนตัวจะเล็กกว่านี้ครับ แต่สองตัวใหญ่นี่คือปลาอีจังครับนี่นี่ครับ ที่จะไปทำเหยื่อตกปูทะเลดีมากเลยครับ ที่นี่มีเยอะมากเลยครับ นี่คือรูปลาเขาเลยนะครับ นี่ใบจังครับ สีจะ เนียนกับธรรมชาติเลยครับ มาดู เลือกดูได้ครับ ครับช่องที่หากินที่อ่าวไทยนะครับ ตามรอยผมมาได้นะครับอยู่ที่ วัดขุนสมุทรจีนครับท่าน้ำนะครับ
ถ่ายปลากระจัง
ใช่